บุคคลท่านต่อไป
ใช่ครับ
ท่านนี้สำคัญมากๆ
ต้องเรียกว่าเป็นบุคคลที่สวมเสื้อแดงมาโดยตลอด แล้วถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแล้ว
เป็น
เสื้อแดงตัวนั้นไม่ได้อยู่นอกกายครับ แต่อยู่ในใจเขาตลอดมา
เขาคือบุคคลที่ยืนหยัดในอุดมการณ์ประชาธิปไตยยืนหยัดอยู่กับคนเสื้อแดงไม่ผันแปรเปลี่ยนแปลงไปไหนเขาคนนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้วันนี้เขาอยู่กับพรรคเพื่อไทยในฐานะผอ.ครอบครัวเพื่อไทยณัฐวุฒิใสเกลือ
ใส เกลือ
พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีที่เคารพนะ ผมก็ดีใจนะพี่น้องมากันเยอะมากมายเลยทีเดียวเนี่ยนะเพราะว่าผมเองก็ ทำงานมาแปดปีก็รู้สึกว่าเสียสละให้กับพี่น้องมามากและพี่น้องก็มาเชียร์ผมมากวันนี้ผมก็ดีใจมากนะ ผมก็ดีใจนะดีใจดีใจ เมื่อคืนนี้ผมไปจังหวัดชุมพรก็พี่น้องก็มากันมากแล้วก็วันนี้มาจังหวัดกาญจนบุรีพี่น้องก็มากันมากนะนะนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ ก็ไม่มีอะไรพี่น้องก็อยู่กับผมต่ออีกแปดปีก็แล้วกันนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ
พี่น้องที่เคารพครับ เมื่อคืนไอตัวที่พูดอย่างนี้แหละครับ หลุดรอดจากการควบคุมของผมไปโผล่ที่จังหวัดชุมพร สร้างความตื่นตระหนกให้กับคนทั้งประเทศ เพราะมันอยู่แปดปีประกาศว่าทำอะไรมามากที่สุดจะอยู่ต่ออีกสองปีคนเฒ่าคนแก่เป็นลมหลายคนเลยนะครับ เหตุที่เป็นลมเนี่ยไม่ใช่ดีใจนะครับฟื้นขึ้นมาแกถามลูกถามหลานว่ายังชิบหายไม่พอเลยวะ แปดแล้วยังจะขอต่อ ถ้าประยุทธ์จันทร์โอชาทำให้คนไทยอยู่ดีกินดีกาญจนบุรีคนไม่ออกมาเชียร์เพื่อไทยถล่มทลายขนาดนี้ ตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบันอายุก็ยี่สิบหกเข้าไปแล้วผมเนี่ย ไม่เคยเลยครับ ปราศัยมาทุกสนามทั่วประเทศ ไม่เคยเลย ที่เวทีในพื้นที่ภาคกลางที่จังหวัดจันทกาญจนบุรี พูดผิดมั่งไม่ได้หรือไง ที่ไอ้บ้านั่นทำผิดมาแปดปีไม่เห็นใจไปว่าอะไรมัน แหมทีเราผิดนิดผิดหน่อยแล้วก็ไม่ได้ พี่น้องครับ ไม่เคยเลยครับ ที่กาญจนบุรี คนมากันมืดฟ้ามัวดินไม่ต่ำกว่า สองหมื่นห้าพัน คนแล้วเวลานี้ เชียร์พรรคไหน เชียร์พรรคไหน ยกจังหวัดใช่ไหม อุ๊งอิ๊งเอาไหม ชลน่านเอาไหม ทั้งหมดเดียวไหม เลสเลย พี่น้องที่เคารพครับ ไอตัวที่ไปที่ชุมพรเมื่อคืนเนี่ย ฮะ นี่แสดงว่ามีเชื้อจีนใช่ไหมเรียกเขาว่าอาเฮียเนี่ย พี่น้องครับ แหมไปพูดไปจาทำแอค บอกว่าทำอะไรแก้ปัญหามามาก บอกว่าทำเอกสารมาเป็นปึกปึกมึงอย่ามาหลอก ไอ้ปึกปึกนึงไม่มีอะไรกูเคยเห็นแล้วเขาถ่ายรูปได้มึงอ่านหนังสือเปล่าๆไม่มีตัวหนังสือ ไอ้นั่นน่ะ เอกสารเปล่า แหมพอพูดจบชวนกันเข้ามาเข้าแถวครับแล้วก็เปิดเพลง ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา ชื่อเพลงศรัทธา คุณประยุทธ์จันทร์โอชาคุณไม่ได้พิจารณาตัวเองเลย อย่างคุณนี่จะไปเปิดเพลงศรัทธาได้ยังไงก็ในเมื่อไม่มีใครเขาศรัทธา อย่างคุณนี่เปิดได้เพลงเดียวเวลาเจอชาวบ้านเราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน ผมได้ทำตามสัญญากับพี่น้องแล้วนะนะจ๊ะ พี่น้องที่เคารพ เพื่อไทยมาวันนี้ เพื่อเสนออนาคตที่ดีกว่า เพื่อเสนอชีวิตที่ดีกว่า เพื่อเสนอนโยบายที่ทำได้จริงและแก้ปัญหาได้จริง อยู่กับประยุทธ์จันทร์โอชา สินค้าขึ้นทุกชนิดน้ำขึ้นไฟขึ้นแต่ยาบ้าลดราคาทั่วทั้งแผ่นดิน เพื่อไทยมาปราบยาเสพติดเด็ดขาดทันที เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แต่ยาบ้านะครับ กัญชาก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้ว พี่น้องที่เคารพครับ เพื่อไทยมา ยกระดับสามสิบบาทรักษาทุกโรค บัตรประชาชนใบเดียว รักษาได้ทุกโรงพยาบาลทั่วไทย ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกให้ลูกๆหลานๆเด็กผู้หญิงด้วย อยู่กับเพื่อไทย ได้บัตรประชาชนหนึ่งใบใช้ได้ทั่วประเทศอยู่กับประยุทธ์ต่อไปได้บัตรคนจนจนกันทั้งประเทศแล้ว พี่น้องครับ พรรคเพื่อไทยประกาศนโยบาย ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท เมื่อคืนนี้ รัฐมนตรีกระทรวงแรงงานคนหนึ่ง ขออนุญาตไม่เอ่ยนามนายสุชาติชมกลิ่น บอกว่าเพื่อไทยจะทำได้ยังไง ค่าแรงวันละหกร้อย ทำแล้วผู้ประกอบการเจ๊ง โรงงานเจ๊งหนีกันหมดปิดหายหมดไม่มีการลงทุนคุณสุชาติ ถ้าเรามีสมองเท่าคุณนะเราไม่โตมาเป็นพรรคเพื่อไทยยาวนานจนวันนี้ คุณสุชาติ ถ้าเราความคิดความอ่านเท่าคุณเนี่ยประชาชนจะอุ้มชูเพื่อไทยชนะเลือกตั้งทุกครั้งได้ยังไง ค่าแรงขั้นต่ำวันละหกร้อยเนี่ย ไม่ใช่ว่าเป็นรัฐบาลวันแรกไปบังคับโรงงานบังคับผู้ประกอบการขึ้นทันทีไม่ใช่ แต่เราจะทำให้เศรษฐกิจ มันโตปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ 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 สี่ปีก็เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า ผู้ประกอบการโตก่อนกิจการโตก่อน นายจ้างได้ก่อนนะครับเมื่อนายจ้างแข็งแรงก็ต้องกระจายรายได้อย่างเป็นธรรมให้ลูกจ้าง นายจ้างในหยิบเงินเข้ากระเป๋าก่อนตั้งแต่ปีแรกเพราะขึ้นไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ส่วนลูกจ้าง กว่าจะได้หยิบหกร้อยอย่างช้าคือปีเจ็ดสิบแต่เราจะพยายามทำให้เร็วกว่านั้น เข้าใจไหมสุชาติชมกลิ่น ผ่าหัวออกมาดูซิว่าในหัวนี่มีอะไร ถ้ามีหัวนี่ต้องคิดตามที่ณัฐวุฒิพูด แต่ถ้ามีหัวไว้กันไม่ให้สองหูชนกันก็แล้วไป พี่น้องที่เคารพ แหม มาค้อนแคะ บอกว่าถ้าเพื่อไทย เสนอแพทองธารเป็นนายก ก็จะได้นายก ที่เวลาจะทำอะไรต้องไปถามพ่อถามพ่อถามพ่อทุกที พี่น้อง คนเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย ประการแรกคือต้องมีความรู้มีความสามารถและมีคุณสมบัติตามกฎหมาย ประการที่สอง จะเป็นได้ต้องประชาชนเลือก ไม่ต้องไปถามพ่อใครที่ไหนถามประชาชนนี่แหละว่าจะเลือกหรือไม่เลือก สุชาติชมกลิ่นคุณฟังสิประชาชนจะเลือกหรือไม่เลือก นี่ถ้าประชาชนเลือกก็ต้องเป็นได้ใครก็ตามที่ประชาชนไว้วางใจก็ต้องเป็นได้ ไม่เหมือนประยุทธ์พ่อมึงนี่ปล้นเข้ามาสุชาติชมกลิ่น เอาปืนจี้รัฐบาลของนายกหญิง อยู่มาสักพักใหญ่ เขียนกติกาเอาเปรียบตั้งสวสองร้อยห้าสิบคนสืบทอดอำนาจ ไอ้นั่นแหละน่าอาย ไอ้นั่นแหละเป็นนายกต่อไม่ได้ แล้วสมมุตินะ ถ้าแพทองธารหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยเป็นนายกขึ้นมาจริงๆทำงานตามกฎหมาย บริหารตามนโยบายมีทีมงานคุณภาพมากมายที่สำคัญมีพ่อเป็นนายกรัฐมนตรีที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์ประเทศไทย คุณสมบัติประการหนึ่งของคนเป็นผู้นำคือการต้องมีที่ปรึกษาดี ถามว่านายกประเทศนี้ ถ้ามีที่ปรึกษาแบบทักษิณใครไม่เอามั่ง แล้วถ้าเผื่อว่าลูกเขาเป็นเนี่ย มีอะไรดีๆเขาก็ต้องบอกลูกเขาเขาจะบอกประยุทธ์ได้ยังไงมันไม่ใช่ลูกใช่เต้าเขา ดังนั้น คุณสุชาติ คุณอย่าพูดจาให้ไขว้เขว นี่มันเป็นเรื่องปกติธรรมดา คนเป็นผู้นำ ต้องรู้สิครับว่าใครเก่งอยู่ตรงไหน ต้องไปหาต้องไปดึงมาใช้งานให้ทำงานได้ ไม่ใช่ประยุทธ์นี่ ปากนี่เก่งทุกอย่างแต่ทำอะไรไม่ได้สักอย่าง อย่าว่าแต่มีปัญญาแก้ปัญหาประชาชนเลยวันๆหลบประวิตรให้พ้นยังไม่มีปัญญาประวิตรดักหน้าได้ทุกที แล้วทำมาแอก ดังนั้นนายสุชาติจำไว้ พรรคเพื่อไทยจะเสนอใครเป็นนายกก็ตาม ถ้าประชาชนเลือก เรามั่นใจว่านายกของเราทำหน้าที่ได้ ถ้าเป็นแปรทองทาน จะปรึกษาพ่อของเขาถ้าพ่อของเขาเก่งพอก็เป็นประโยชน์กับคนไทย ประยุทธ์พ่อมึงอะชาวบ้านยังอยากให้เป็นปรึกษาทักษิณเลยมึงเข้าใจไหม พูดแล้วให้มีอารมณ์ นี่ถ้าอากาศไม่เย็นขึ้นแล้วนะเนี่ย พี่น้องที่เคารพ อีกตัวหนึ่ง เมื่อคืนนี้ที่ชุมพร ออกมาพูดจาเยาะเย้ยถากถางเสียดสี เขาคือบิดาแห่งความกตัญญูชื่อแรมโบ้อีสาน ไอตัวนี้ บอกว่า ถ้าแพทองธารตั้งครรภ์ แล้วจะเล่นการเมืองทำไม กฎหมายไม่ได้ห้าม หนักหัวอะไรมึงตอนไหน ขึ้นเวทีเมื่อคืนทำยืด แต่ก่อนแต่ไรต่อหน้าพ่อของแพทองธารเดินด้วยหัวเข่านะครับไม่ใช่เดินด้วยฝ่าเท้า นายกทักษิณมีอยู่ช่วงหนึ่ง เดินเซเดินเซ ขาไม่มีแรงครับและบ่อเลียจนบางไปหมดแล้ว แล้วยังมีนะ บอกว่าคนท้องจะอ้างการท้อง ขอคะแนนไม่ได้ ใครเขาไปพูดอย่างนั้น ใครเขาไปแสดงออกแบบนั้น ตั้งครรภ์ก็ส่วนตั้งครรภ์แต่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไปทุกสนามเห็นไหมเล่า นี่ขนาดตั้งครรภ์นะเว้ยเฮ้ยเขาทำโพลสำรวจแซงประยุทธ์ไกลไปทุกทีไกลไปทุกทีไกลยาวๆ พี่น้องที่เคารพ แล้วคงจะเพราะด้วยความตั้งครรภ์นี่แหละเธอเลยพยายามที่สุด ที่จะเปลี่ยนรัฐบาลเอาเพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลให้ได้ เพราะเธอก็สงสารลูกเธอ อนิจจาลูกชายของพินทองทาถ้าเปลี่ยนแปลงรัฐบาลไม่ได้คลอดมาเป็นหนี้ท่วมหัวที่ประยุทธ์สร้างไว้ ลูกท่านด้วยนั่นแหละ ลูกมึงด้วยนั่นแหละไอ้แลมโบ้มึงฟังไว้ พี่น้องครับ ปกติเนี่ยผมไม่ได้พูด คำว่ามึงกูนี่ใช้น้อย แต่ว่าเมื่อคืนเนี่ย เห็นแล้วขึ้นก็ ก็จำเป็น จะต้องพูดจากันให้ชัดเจนเข้าไว้ พรรครวมไทยสร้างชาติ ถ้าแน่จริง ไม่ต้องมาพาดพิงใครหรอก แน่จริงเอาประยุทธ์จันทร์โอชาให้ได้สสเกินยี่สิบห้าคนให้ได้ผมว่าก็ยากโคตรยากเลยครับ ส่วนประวิตรวงษ์สุวรรณ วันนี้นิดาโพเขาเพิ่งทำโพครับ เขาบอกว่า สองคนนี้ประชาชนส่วนใหญ่ เชื่อว่าไม่ได้โกรธกันจริง เลือกตั้งเสร็จ ก็จะจับมือกันแน่นอน เราก็เชื่อแบบนั้น เราก็อ่านเกมแบบนั้น ดังนั้นจึงจำเป็น ต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์ ถ้าไม่แลนสไลด์ มันเอาไปแบ่งกันกินแน่ๆ แต่ถ้าแลนสไลด์ เราจะได้จัดตั้งรัฐบาลของฝ่ายประชาธิปไตย ราคาพืชพืชผลการเกษตรจะขยับขึ้นทุกชนิดทันทีในการรัฐบริหารของรัฐบาลเพื่อไทย ค่าไฟ ค่าแก๊สค่าน้ำมันลดราคาทันที พี่น้องที่เคารพ ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้อาวุโส อายุเกินหกสิบปีมีบำนาญเดือนละ สามพัน บาท อย่างนี้เอาไหม เห็นนักข่าวเขาพูดกันทุกวันนะ ว่าประชาชนกำลังตามหานายกคนที่สามสิบนายกคนที่สามสิบ จะต้องไปหากันให้ยุ่งทำไม มันก็ชัดอยู่แล้วว่าจะเป็นใคร หานายกคนที่สามสิบนายกคนที่สามสิบนี่ไงคนนี้สามสิบหก นี่สามสิบหก ประยุทธ์ หกสิบแปด ประวิตรเจ็ดสิบแปด จุลินทร์หกสิบกว่า พิธายังสี่สิบกว่าเลย คนที่สามสิบมีคนเดียวสามสิบหกกว่ากว่าพอดี ไม่รู้นะผมพูดกับผมอย่างนี้แต่กรรมการบริหารพรรคเขาจะว่ายังไงขอให้เขาว่ากันไปนะครับ เพราะว่าผมเนี่ย ลงสมัครอะไรกับเขาไม่ได้นะครับแต่ที่เคารพ ตะกี้พิธีกรบอกว่า ใส่เสื้อแดงมาตลอดจริงๆไม่ใช่แล้วครับบางช่วงก็ใส่กุญแจมือ นี่ก็เขาเพิ่งปล่อยออกมาครับ ปล่อยออกมาก็มาทำหน้าที่ กับพี่น้องนี่แหละ เพราะผมสัญญากับพี่น้องที่ต่อสู้ด้วยกันว่าเราจะต้านเผด็จการต้านรัฐประหารต้านการสืบทอดอำนาจต้านอำนาจทหารสามปอเอาพวกนี้กลับบ้านโดยการเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ กลัวใจอย่างเดียวกลัวใจอย่างเดียว กลัวว่าวันนี้มากันพลิกแผ่นดินเมืองกาญ แต่เกิดว่า หลังจากวันนี้ เขามาล่ะ เกิดว่าประยุทธ์จันทร์โอชามาสนามเดียวกันนี้ เอาขอเสียงข่มขวัญมันจะได้ไม่ต้องคิดมา ใครตั้งใจเลือกเพื่อไทยแน่นอนขอเสียงดังๆดังๆพี่น้องที่เคารพเมื่อกี้ท่านคงเห็นโดรนบินอยู่ข้างบน ตอนที่ท่านเฮเนี่ยโดรนเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานหมดแล้วนะครับ หมายความว่า อาทิตย์สองอาทิตย์ข้างหน้าฝ่ายโน้นมาท่านคงจะไม่มานั่งเฮกับเขาหน้าเวทีด้วย ไม่ได้นะครับ สัญญาต้องเป็นสัญญา ตกลงกันอย่างนั้นด้วยครับ พี่น้อง อีกนิดเดียวเท่านั้นนะ คือผมยังเสียวต่อ กลัวว่าวันนี้เพื่อไทยเพื่อไทยเขตหนึ่งเขตสองเขตสามเขตสี่เขตห้ายังไงก็เพื่อไทย แต่เกิดว่าช่วงเลือกตั้ง พรรคฝ่ายผู้มีอำนาจเขาไปหาแล้วเอาตังไปให้เอาหรือไม่เอา โอเค goodbye ยังเอาอยู่อีก พี่น้องที่เคารพ จะเลือกพรรคไหน เลือกพรรคไหน แต่ถ้าช่วงเลือกตั้งพรรคฝ่ายผู้มีอำนาจไปหาเอาตังไปให้เอาหรือไม่เอา Goodbye teacher แสดงว่าผมถามไม่ครบถามไม่ครบ จะเลือกพรรคไหน พรรคไหน ถ้าฝ่ายผู้มีอำนาจเอาตังไปให้เอาหรือไม่เอา ถ้าเขาให้เลือกเขาเลือกหรือไม่เลือก เลือกหรือไม่เลือก จะเลือกพรรคไหน แลนสไลด์ พี่น้องที่เคารพ พรรคเพื่อไทยไม่มีที่พึ่งใดนอกจากประชาชน เราหันหน้าเผชิญต้านกับอำนาจเผด็จการโดยมีหลังพึ่งเดียวคือประชาชน จิตวิญญาณของเรา ศักยภาพและขีดความสามารถของเรามีไว้เพื่อรับใช้และแก้ปัญหาให้ประชาชน ถามหัวใจพี่น้องเมืองกาญ ถามหัวใจพี่น้องประชาชนเราจะสู้ไปด้วยกันไหม เดินหน้าไปด้วยกันไหม ขอเสียงโห่ร้องดังๆอีกที
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ